คิดเนี่ย แล้วมันจะคิดไม่ได้เลย ตอนนั้นแหละนั่นแหละ มันจะหยุดเลย นะ มันจะหยุดเลย มันหยุดเองนะไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไปบังคับอะไรมันนะ นี่คือความเป็นจริงอะนะ ถ้าถ้าคนไม่ไม่ ไม่ใช่ว่ามันไม่ทำไม่ได้มันทำได้เยอะแยะหลายคนนะ นะ มีคนทำได้เยอะแยะเลยนะไม่ใช่ว่านั่น นะแต่ครูบาอาจารย์ที่ท่านพูดถึงอะนะ ความคิดนี่แหละคือพญามาร นะ ไม่มีอะไรหลอกลวงเก่งเท่าความคิดของเราหรอก โอ้โหมันหลอกเราเนี่ยมากี่ภพกี่ชาติ นะ มันสะสมกำลังมามหาศาล
แสดงว่าหน้าที่เราคือเพิ่มกำลังสติขึ้นสู้กับความคิด
ใช่ ไม่เราเราเราพยายามจะฝึกอบรมสติ ฝึกสติเจริญสติ ให้สติที่มีกำลังไวเท่ากับความคิด รู้เท่าทันจิต เข้าใจไหม หลวงพ่อเคยอุปมาว่าความคิดเนี่ยวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะเราก็เจริญสติ นะให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะ นะ เพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อไหร่สติเราไวเท่ากับความคิดเนี่ย นะ มันจะหยุดเอง นะมันจะไปบังคับมันหยุดมันหยุดเองแล้ววันนั้นแหละจะรู้ ว่ามันหยุดได้ งั้นพระพุทธเจ้าจะพูดทำไมวิสังขารอสังขตะอสังขารนั่นเอง นะ นั่นแหละนิพพาน อสังขตะนั่นแหละ สังขตะหมายถึงสังขตะก็หมายถึงจิตปรุงแต่งนั่นเองมันปรุงแต่ง อสังขตะก็หมายถึงไม่คิดปรุงแต่ง หยุดคิดปรุงแต่งนะ
ในพุทธพจน์
มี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 นะ
วิสังขารคือนิพพาน
นิพพานนะ งั้นในภาษาในภาษาธรรมะเนี่ยท่านพูดว่าอภิญญายะ เห็นไหม อภิญญายะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเห็นไหมรู้ยิ่งอ่ะ อภิญญายะนี่หมายถึงรู้ยิ่งยะตัวนี้หมายถึงรู้หมายถึงญาณนั่นเอง ยะตัวเนี้ย รู้ยิ่งอภิญญายะอภิญญานี่หมายถึงยิ่ง อภิญญายะเนี่ยยะตัวนี้หมายถึงญาณ คือรู้รู้ยิ่ง
รู้ยิ่งคือ
นั่นแหละคือจิตเห็นจิต นะ ถ้าเป็นภาษาภาษาในในสติปัฏฐานสี่คือจิตเห็นจิต นะรู้เท่าทันน่ะนะ นะ แต่เลยขั้นอภิญญายะไปนี้ก็คือสัมโพธายะนะเป็นไปเพื่อความรู้พร้อม รู้พร้อมนี่คือเป็นองค์คุณของการตรัสรู้แล้วนะ สัมโพชฌงค์อะนะ นะอุเบกขาสัมโพชฌงค์เกิดขึ้นแล้วเนี่ย นะ ตัวสุดท้ายคือ สัมโพธายะสัมโพธายะก็หมายถึงโพธิญาณเกิดอะยะตัวนี้ก็หมายถึงรู้แหละรู้พร้อม นะ ก็ตรัสรู้นั่นเอง นะ ก็จิตไม่เกิดนี่แหละ
แค่พัฒนาสติตัวเดียวนี่
ตัวเดียวไปนิพพานได้
ทางเดียวโดดโดด
โดดๆเลยมันได้ครบหมดศีลสมาธิปัญญาอยู่ตรงเนี้ย นะ แค่ฝึกสตินี่แหละนะ
ก็บ่เป็นตายากเด้อล่ะค่ะหลวงตา
มันไม่ยากหรอกที่มันยากก็ยากเพราะความคิดนี่แหละ ความคิดมันสงสัยอยู่เรื่อยนะ ยังไม่รู้อีก นะ หลงความคิดก็คือหลงตัวเองนั่นแหละหลงภพหลงชาติหลงผิดหลงถูกหลงดีหลงชั่วอยู่เนี่ย นะ ทำไว้ ครูบาอาจารย์ก็พูดไม่ใช่ไม่พูดนะ แต่ส่วนมากท่านก็จะพูดถึงเรื่อง พื้นๆไปอย่างเงี้ย แต่กูขี้เกียจพูด นะ พูดมันตรงๆอ่ะฝึกสติตัวเดียวเนี่ยเอาเลยเป็นมหาสติพระพุทธเจ้าก็พูดอย่างเงี้ย ให้สติมีกำลังจนเป็นมหาสติมันก็จบอะ แค่นี้ ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก นะ พอนักภาวนาเนี่ยมันไปพอไปนั่งแล้วความคิดมันก็จะเกิด อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ไม่มีความสงบหรอก นะ มันเอาไปกินหมดมันก็ไหล ไปตามความคิดสัญญาอารมณ์ต่างๆนั่นแหละปรุงแต่งไปเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่มีหรอกมึงจะเป็นสมาธิ เอาไปกินหมดแหละ นะโดนหลอกนั่งอยู่หลับตามันก็หลอกได้ยิ่งหลับตาเนี่ยความคิดก็ยิ่งเยอะจำไว้ อ่ะ อ่ะ
เอาไว้เพ่งเบิ่งอันเดียวเด้
อ่ามันก็จะเยอะนะ เพราะฉะนั้นความคิดถึงเป็น อ่า เป็นอะไรล่ะเขาเรียก กูเรียกว่าเป็นมาร นะเป็นตัวหลอกลวงที่สุด นะเป็นมายาที่สุด นะ เนี่ยท่านถึงบอกว่าหลงสังขาร อนิจจาวัฏสังขารา สังขาราตัวนี้เนี่ยนะหมายถึงสังขารมันไม่เที่ยง นะ นะมันปรุงมันแต่งเยอะเรื่องนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้เกิดเกิดดับดับอยู่เรื่อยอ่ะนะ ก็ความคิดนี่แหละ ถ้าไม่ปรุงไม่แต่งมันก็จบแหละ มึงคิดมาสิ นั่งให้มันคิดมันยังไม่คิดเลย นะ ทำไมจะทำไม่ได้ แต่ว่าเรื่อง สมาธิชั้นลึกๆอ่ะมันมันบางทีมันก็หลวงพ่อนี่บอกไม่จำเป็นเลย แค่มีสติอยู่ก็เนี่ย ก็เจริญฌานนั่นแหละ พระพุทธเจ้าเรียก อะไรล่ะลักขโนพนิชฌาน นะถ้าเป็นสมาธิเนี่ยท่านจะเรียกว่าอนันตริกสมาธิ อ่าอนันต์ก็หมายถึงไม่มีประมาณสมาธิเชื่อมเหมือนสายน้ำไม่มีขาดตอนก็คือสตินั่นแหละไม่เผลอ อ่ะ มีอยู่ทุกอิริยาบถนั่นแหละ ไม่จำเป็นต้องว่าไปนั่งไปอะไรหรอกนะนั่นคือสมาธิแต่ถ้าอยากให้ละเอียดก็ต้องไปนั่ง อ่าถ้าอยากได้อารมณ์ละเอียดก็สมาธิลึกๆอ่ะนะ ไปนั่งพักผ่อนซักก็เข้าสมาธิลึกๆก็ได้นะ แต่มันไม่จำเป็น นะ เพราะ คนท่านที่เป็นพระอริยเจ้าที่เป็นสมาธิเนี่ย ที่ท่านเป็นพระอริยเจ้าเนี่ยท่านจะมีสมาธิอยู่ตลอดแม้แต่พูดก็ยังเป็นอยู่ นะ
บ่มีเข้ามีออกของเขา
ไม่มีไม่มีเข้าออก
ทุกกิริยา
ทุกกิริยาบถ นะ
ลมหายใจ
นะ
คือลมหายใจ
แมน นะ
จากซ้าย
อ่าอยากให้มันละเอียดละอ้อก็ได้
หลวงตาคะแล้วแล้วเจริญฌานกับเข้าฌานมันต่างกัน
ต่างกัน นะ เข้าฌานเนี่ย เข้าฌานเนี่ยก็เป็นโลกียฌานที่เขาเรียกว่าสมาธิชั้นสูงนั่นแหละพวกอุปจาระพวกอะไรขึ้นเข้าไปอ่ะ พวกไม่เรื่องอัปปมานาสมาธิอย่างเงี้ยนี่แหละคือฌาน นั่นแหละฌานโลกีแหละ อ่ะ
ตัวนี้เฮ็ดให้มีฤทธิ์บ่หลวงตา
ใช่มันจะละเอียดเข้าไปมากตัวนี้ถ้ามีสติมันก็เข้าไม่ได้ อะ
ตักขึ้นนะคะพระอาจารย์ มา จะฌาน จตุตฌาน
นี่ นี่แหละสมาธิตัวเนี้ยสัมมาสมาธินี่แหละ ตัวนี้มีสติรู้สึกตัวอยู่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน
ฮอดฌานสี่
ฌานสี่นี่แหละ นะแต่เอาขั้นละเอียดก็คืออุเบกขาเนี่ยอุเบกขาคือเอคตาเฉยละเอียดอยู่รู้อยู่อย่างเงี้ย เฉยวางเฉยอยู่รู้อยู่แค่เนี้ยนั่นแหละ นะกายระงับจิตสังขารระงับ นะ กายที่นี่หมายถึงลมนะ ไม่ใช่กายเนี่ย แต่กายนี้ก็จะระงับไปด้วยถ้ากายกายกายละเอียด
กายระงับจิต หนูกำลังสิว่าถ้าถ้าถ้าลมขาดกายตัวนี้ตก
อ่า อ่านะเพราะที่จริงกายหยาบเนี่ยก็บังคับด้วยลมมาแหละ นะ เพราะมันว่า อานาปานสติสมาธิเนี่ยนะถ้าใครเป็นแล้วเนี่ยนะ จะรู้เรื่องพวกนี้ดีที่สุด เรื่องของ